สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะ ฮะ มันจับฉลาก GIS หรือเปล่า GAS เออลืมได้ไงวะ นะ นี่ก็อัปเดตใหม่นะฮะ มีเลือกหลายเกมเลย ตอนแรกก็มีแค่2เกมนะ มีฟีฟ่ากับฮอนนะ นี่เรามาจับ PB กันนะ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็จะกดเป็นเลย หมุนแล้วลุ้น หมุนแล้วลุ้น ลุ้นที่อะไร อันนี้น่าจะเป็นระเบิด ปืน thank you คือไม่ได้อะไรเลยนะ นี่คือเงินนะ ไอเทม แล้วก็หน้ากาก ส่วนใหญ่จะได้เป็นเงินกับไอเทมนะ ที่ได้ เริ่ม เนี่ย บอกแล้วได้แต่เงิน นะ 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 ก็ขอลากันไปก่อนนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย